บวก 910 910 บวก 600
600
250
250
บวก 105
เก็บไว้ก่อน เก็บไว้เป็นที่ระลึก แต่
ยอดแสตมป์ของคุณลูกค้ายอดเต็มคือ 178,854 บาท 25 สตางค์ หาร 2 ยอดเงินที่ได้ก็คือ 89,427 บาทค่ะ เดี๋ยวหน่อยปัดให้เป็น 89,500 แล้วกัน เรียบร้อย ขอรับเงินนะคะ 89 ใบค่ะ 89,000 แล้วก็ 500 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาบิลไปดูเป็นที่ระลึกไหมคะ
ไม่ ยังมีอีกนะ
ขอบคุณค่ะ ใจเย็นๆ นะคะ
มีตั้งแต่ดวงแรก